อีหัวใจโอ
ไปทำเนี่ย
อันนี้คืออะไรอะพี่หัวใจโอ
พลอยเลิฟโอรุดรอ
<laughs> รอ
ทุเรศไอ้ทีมน่าเกลียด
ไปหาไปหา
ไอแท่งๆอันนี้คือตัวแบบหุ่นยนต์ปะ
ต้นไม้ต้นไม้
มันเหมือนแบบมีแขนสองแขนแล้วก็หัวเป็นสีเขียวแล้วก็ตัวเป็นสีน้ำตาลอะ
ไม่ใช่
ทำไมมันนานอ่ะ
KR4Tai.
โอ้ย
นานไปไหม ว่าอะไรดีอ่ะ
เสร็จแล้วเสร็จแล้วว่าเสร็จต้องโดนด่าแน่นอน
เสร็จแล้วเวลาตั้งเยอะนะครับพี่
ว่า
ว่าแบบสิ้นคิด โอ้ยน่ากินอ่ะ
อุ้ยว่าน่ารักจังเลย
ขอบคุณนะ ไม่ใช่เราหรอก ขอบคุณไปก่อน
ใครก็ไม่รู้อะวาดอันนี้แต่โคตรน่ารักเลยสีชมพูอะ อืม
หมูเนี่ยในสีชมพู
แต่ว่าเขียนชื่อผิดแต่ว่าเขียนชื่อผิดนะไม่ต้องเขียนชื่อว่าจินนี่นะคะ
นี่เราวาดโคตรเหมือนนะใครวาดไม่ถูกนะ
ทั้งคู่นะขอโทษนะ ว่ายังไงอะลืม คนหลอนเลยอะทุกคน ขอโทษ
โอ้ยนี่เหมือน
โอ้โห
ขอโทษนะอย่าโกรธกันนะ โอเคไหม
ไม่โกรธไม่โกรธ
อย่าว่าแต่พี่เลยผมจะโดนไหมเนี่ย
ไม่โกรธ
โอ้ อะไรอะ คืออะไรอะ ไม่รู้เหมือนกัน
วาดมั่วไปเลยเจนนี่
งง
อุ้ยทุเรศมากเลยอ่ะอันเนี้ย นี่พี่วาดแน่ๆเลยอะ
คือเขาวาดอะไรก็ไม่รู้ลงไปแล้วไม่รู้ว่าใครได้มันยังวาดไม่เสร็จอะ คือมันน่าเกลียดมากอะเมื่อกี้
แล้วรู้ด้วยนะว่าใครวาดอะทำไมถึงรู้อะ
เขาว่าไอพิมพ์วาด ชัวร์ชัวร์
เอายังไม่เสร็จเลยอะ
อ่ะ ขออนุญาตเปิดด้วยรูปของผมครับ
อุ้ย
อุ้ยพิซซ่าพิซซ่า
เราจะวาดอย่างนั้นเลยนะ
โอ้โห
แล้วไอ้สีฟ้าคืออะไรอะ
เราจะเขียนว่าพิซซ่าไงเขียนไม่ทัน
เออของพี่จีนยังดูพอได้อะพูดตรงเลย
ของเขาก็ดูได้นะดูไปรอดูของเขารอดูของเขา
เอาเอาเอา ของฉัน
อ๋อแต่วัน
ไอตา
นี้พี่ต่ายเบนเดย์จริง
ดู
เป็น
อันนี้คืออะไร
กลวย
พิซซ่า
จะรู้อะ
พิซซ่าก็ไม่หยุดเลยพิซซ่ายิ้ม
พิซซ่าวาดรูปที่มันไม่ซับซ้อนเลยนะพิซซ่าเอง
เอาก็เขาเป็นคนสุดท้ายข้อมูลอาจจะบิดเบือนได้นะ
ทำไมฉันไม่ได้วาดอันนี้เลยอะฉันไม่วาดตัวอะไรก็ไม่รู้อะรอดูนะ
คุณต่ายจีนี่ขอโทษ มันหลอนมากเลยอ่ะ
มาดูเขาเราดูเขาเราดูเขา
แต่มันยังเป็นแมวนะ
ผมเริ่มออกเอเลี่ยนแล้ว
นี่ไงอีบ้านี่
อะไรยมทูตสีฟ้า
ฉันก็เลยด่าฉันก็เลยด่าฉันเลยว่าใครทำ กันว่าไปปูเลย
ปู
จะบอกว่า
ก็แต่ว่าเหมือน
ปูมา
ถ้ามันไม่ใช่
พายอะ
ได้ไง
พลอยอะจะหาย
เอาอะไรเขาว่าสวยหมดแล้วเนี่ย
โอ้โห
เอาดูเขาเราดูเขา
อ่าอันนี้ อันนี้พลอยเป็นเจ้าของนะ
อุ๊ย ใช่แล้วนี่
โอ้โหใครอะ
โอ้ย เป็นแปลว่าอ้วนจัง
ลืม ลืมรายละเอียด
โอ้ยน่ารักคุณต่ายว่าน่ารัก
เอา
แต่ว่าจ๊อบกับโอเมก้าไปเลยอะ เอ้ยฟิล์มก็ว่าน่ารัก
แน่นอน จินนี่ทำอะไร
โอ้โหพี่จีนอันนี้หนักจริง
หมดเวลา
นี่นะคะก็นี่
เอามันหมดเวลาอ่ะโอ้ไม่
โอ้โหเนี่ยพี่ไปโฟกัสกับเมฆมากไป
คือมันจำไม่ได้อ่ะ
ในรูปพิมพ์อ่ะ อืม กีหัวใจโอ
ใครทำเนี่ย
อันนี้คืออะไรอะพี่หัวใจโอ
พลอยเลิฟโอรุดรอ
<laughs> รอ
ทุเรศไอ้ฟิล์มน่าเกลียด
ไปหาไปหา
น่าเกลียดอะ คนเราอะ
อันนี้คืออะไรอะ
ไม่ว่าอะไรอะ ตัวโอแบบนั้นแล้วอะ
ก็ภาษา
เอ๊ะ
ก็แบบรีบไง
ไม่คำถามคือไอ้แท่งๆอันนี้คือตัวแบบหุ่นยนต์ปะ
ต้นไม้ไงต้นไม้
มันเหมือนแบบมีแขนสองแขนแล้วก็หัวเป็นสีเขียวแล้วก็ตัวเป็นสีน้ำตาลอะ
ไม่ใช่
ทำไมมันนานอ่ะ
อ๋อยังไม่กด
ไม่พอผมเป็นคนกด
พลอยเลิฟใครอะ
แล้วพี่จีนตัวโอไหน
ไม่คือกูดูไม่ออกว่ามันคือตัวโอเว้ย
เออไม่แปลกไม่เถียง
แค่ต้นไม้ยังกลายเป็นคนเลยอะ
อ่ะอันนี้รูปพี่จีนครับ
ออกว่าแล้วไม่ถูกใจลบ
พลอยหมู
น่ารัก
พลหมู
ไม่ใช่แล้ว
เออกลายเป็นจินนี่เลย
อ๋อนี่ไง เออเนี่ยแหละพี่จินบอกเลยพี่ไม่รอดละ
เอา เอาไม่มันกลายเป็นกู
ผมพูดเลยไม่รอด นี่ผมอุตส่าห์เอาจมูกออกให้นะเว้ย
ขอบคุณนะ
ありがとうございます。
โอเคเนี่ยแหละไปบาร์บี้ไปนอน